จะเห็นได้เลยนะครับข่าวข้างบนนะครับ China crack down short sale นะครับ quant to boost stock นะครับก็คือทางฝั่งของ SEC ของทางประเทศจีนนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสัก 9 โมงนะครับก็ได้ออกมานะครับมี การพูดถึงภาพรวมนะครับของในฝั่งของ ธุรกรรมนะครับของการ short selling นะครับแล้วก็เขาทำอย่างนี้ครับเขาทำสองเรื่องเรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับเขาจะมีการเพิ่ม ตัวการทำธุรกรรมการ short นะครับให้มันแพงขึ้นนะครับใช้คำนี้ดีกว่าว่า เพิ่มต้นทุนการ short ให้มันแพงขึ้น นะครับก็คือ1นะครับจะมีการปรับ ratio นะครับว่าถ้าใครจะทำธุรกรรมการ short นะครับต้องมีการทำ margin deposit เนี่ยนะครับ 100% ของ value ของตัว stock ตรงนั้นนะครับเมื่อเทียบกับปัจจุบันตอนนี้ที่อยู่บริเวณประมาณ 80% นะครับในขณะเดียวกันนะครับ margin ratio สำหรับ private fund นะครับที่จะเป็นการให้กู้ยืม stock lending เพราะเวลามันมีการ short มันต้องมีคนให้กู้ยืมถูกไหมให้ยืม stock มา short ถูกไหมเขาบอกว่าเขาจะมีการเพิ่ม margin ratio ของ private fund participating in stock lending เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก 100 เป็น 120% นะครับก็คือเรียกง่ายๆก็เพิ่มต้นทุนนะครับไอ้คนที่อยากจะปล่อยก็เพิ่มให้เขาหมายถึงว่าคนที่จะปล่อยก็ต้องวางให้มันเพิ่มเติมขึ้นมา คนที่อยากจะ short ก็ต้องมีการวางวงเงินที่มันเพิ่มขึ้นมา ก็เรียกง่ายๆคือเป็นการเพิ่มต้นทุนการ short นะครับให้มันทำให้ธุรกรรมการ short เนี่ยมันยากขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยจะมีผลในวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับผมก็เลยกดเข้ามาดูในเรื่องนี้ แล้วก็ทำการศึกษาต่อนะครับเราพบว่าเนี่ยเขาก็มีการลงข่าวนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ จีนนะครับตอนนี้อีกหลากหลายประเทศในเอเชีย ซึ่งเขาก็มีmention ถึงประเทศไทยกับเกาหลีด้วยนะครับว่ากำลังจะมีการปราบปรามธุรกรรมตรงนี้อยู่นะครับก็อธิบายภาพให้เห็นภาพตรงนี้นะครับว่าตอนนี้นะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของภูมิภาคบ้านเรา นะครับก็จะมีเนี่ยแหละนะครับไทยนะครับมีเกาหลีนะครับมีจีน 3 ประเทศนะครับที่ยังถือว่าค่อนข้าง underperform ต่างประเทศอยู่นะครับซึ่งกลับกลายเป็น 3 ประเทศนี้เนี่ยดันทำธุรกรรมคล้ายๆกัน นะครับดันทำธุรกรรมคล้ายๆกันคือเกาหลีเนี่ยมีการแบน short selling นะครับจีนเองก็มีการทำธุรกรรมให้มัน จีนเองก็มีการทำธุรกรรมของ short selling เนี่ยให้มันยากขึ้น เพิ่มต้นทุนการ short นะครับต่างๆนะครับแล้วก็มีบางโบรกเนี่ยเป็น restriction เลยว่าเฮ้ยถ้ามันมีหุ้นที่มัน มีสภาพคล่องไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็มีการห้ามปล่อย นะครับแล้วก็ถ้าจะเห็นได้เลยนะครับว่าธุรกรรม short selling หรือว่าธุรกรรม short outstanding ของตัว balance ของทางหุ้นจีนนับตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า ธุรกรรมของเขาเนี่ยลดลงมาอย่างมีนัยยะ นะครับก็คือคนอาจจะยังไม่ได้ซื้อหุ้นหรอก แต่คนทำธุรกรรม short ขาลงเนี่ย ทำได้ยากขึ้นเยอะนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าจากประมาณสักเคยอยู่ประมาณสัก100,000 billion หยวนนะครับ100,000ล้านหยวนนะตอนนี้ธุรกรรมการ short ก็ค่อยๆ ลดลงมาลดลงมา แล้วก็ตัว China outstanding short selling balance ก็ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการ curb ในฝั่งของ ธุรกรรมการ short ที่ตอนนี้นะครับประเทศที่ underperform เยอะๆ อย่างเกาหลีอย่างจีนอย่างไทยเนี่ยตบเท้าทำพร้อมๆกัน นะครับตบเท้าทำพร้อมๆกันนะครับ เรื่องนี้นะครับก็จะต้องมานั่งดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเปิดชาร์ตของหุ้นจีนให้ดูที่มีผลนะครับก็ต้องบอกว่าpercentage ของหุ้นที่มัน oversold เนี่ยนะครับมันทำระดับสูงสุดนะครับในรอบตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว percentage ของหุ้นที่มี moving average เกิน 50 วันขึ้นไปก็อยู่ new low ความหมายคือมันก็ยังไม่ได้แบบ มีผลมากนักนะครับอันนี้คือในอดีตนะจนทำให้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยต้องมีการฉีดยาแรงเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับว่า margin จะวาง100ใช่ไหมเพิ่มเป็น120ไปเลยนะอันนี้คือฝั่งคนปล่อยนะส่วนฝั่งคน short ใช่ไหมธุรกรรมกูก็ต้องทำวางวงเงินเต็มจากเดิมวางวงเงิน80แล้วกู้ที่เหลืออันนี้ก็วางวงเงิน101ไปเลยก็เรียกง่ายๆก็คือเพิ่ม cost ทั้งฝั่งของคนให้กู้ยืมและคนอยากจะยืมไป short เพิ่มทั้งสองฝั่งแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่ายังจะมีธุรกรรมการ short ได้หรือเปล่านะครับ ผมพูดเรื่องนี้นะครับเพื่อปูทางลงมาที่ประเทศไทยบ้างว่าอ่ะแล้วเรามาดูกันว่าแล้ว Uptick Rule ที่มีผลตั้งแต่วันที่1เนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้าง นะครับล่าสุดก่อนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเราเห็นปริมาณการหุ้นที่ short เยอะๆนะครับเวลาหุ้น short เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณสัก 1.5 ถึง 3% ของจำนวนหุ้นจดทะเบียน นะครับ 1.5 ถึง 3% ของหุ้นจดทะเบียน ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวเลขคือคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าHANA EA Top KTC BANPU BEM KCE Tisco เป็น top 10 ของหุ้นที่ถูก short เยอะปริมาณคงค้าง นะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาดูว่าไอ้8วันทำการที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10กรกฎาคมเนี่ยไอ้หุ้นต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีการทำธุรกรรม short covering คืนบ้างไหม นะครับผลปรากฏว่า8จาก10หุ้นที่ถูก short ค้างไว้เยอะที่สุดสำหรับ Set 50และ Set 100ปรากฏว่า8จาก10เห็นการทำ short covering เรียบร้อยแล้วก็คือ 80% ของหุ้นที่มีปริมาณการค้าง short เยอะที่สุด นะครับแล้วหุ้นที่ปริมาณการ short covering คืนสูงสุดในรอบนี้คือ BANPU นะครับมีการซื้อหุ้นคืนไปแล้ว8วันทำการสูง short covering นะครับสูงถึง34ล้านหุ้น นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร นะครับแล้วรองลงมาก็คือ EA แล้วก็ AWC ผมก็เลยมีการไปทำ tag มาว่าอ้าวเฮ้ยแล้วเดี๋ยวลองดูดีกว่าตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10กรกฎาคมนะครับ SET Index ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 1.6% แต่หุ้นต่างๆเหล่านี้ที่มีปริมาณการ short เยอะๆก่อน Uptick Rule บวกนำตลาด outperform ทั้งแผง EA บวกขึ้นมา 10% HANA บวกขึ้นมา 3% BANPU บวกขึ้นมา 5% KCE บวกมา 10% AWC บวกมา 4% เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าในเซ็ต100หุ้นพวกนี้ outperform ตลาด outperform SET มันเกิดจากการทำธุรกรรม short covering คืนเพราะว่าธุรกรรมการ short เสียเปรียบแล้ว นะครับแต่วันนี้ผมจะมาไฮไลท์นิดนึงเลยก็คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ เมื่อกี้ก็คือปริมาณนะแล้วคุณมาดูเรื่องของจำนวนบ้างนะครับลดลงไปเยอะมาก นะครับก็คือปกติอยู่ประมาณ2ถึงเมื่อกี้ผมบอกว่า 1.5 ถึง 3% ถูกไหมอันนี้รวม NVDR ด้วยนะ 1.5 ถึง 3% ของหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดนะคือเยอะนะสมมติหุ้นจดทะเบียนมี100นึงอ่ะคุณถูกยืมมา short 3หุ้นอ่ะถ้ามันมีพันล้านโดน30ล้านถ้ามีหมื่นล้านโดน300ล้านหุ้นเลยนะคือเยอะนะแต่ 7-8 วันที่ผ่านมาคุณลองดู EA ถูก short covering ขึ้นไปสูงสุด Paid up ลดลงไป 0.4% คือเยอะมากนะครับอันนี้คือของทุนจดทะเบียนนะรองลงมาคือบ้านปู JMT Com7 แล้วคุณสังเกตได้ว่าไอ้4ตัวนี้หุ้นขึ้นทุกตัว EA เด้งแรงบ้านปูเริ่มเด้ง JMT เริ่มเด้ง Com7 เริ่มเด้งเด้งหมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ผมเคยแชร์ไปว่ามันไม่ได้ทำให้ต่างชาติซื้อหุ้นนะ Updix ดูแต่มันทำให้ฝั่ง short เสียเปรียบและเริ่ม short covering คืน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในวันนี้ผมเลยปูทางขึ้นมาว่าเฮ้ย ผมเริ่มเห็นแปลกๆแล้วนะครับเบมผมจะพูดวันจันทร์หน้าแต่วันนี้ผมชวนพี่ปุ๊เข้ามาพูดบ้านปู นะเพราะว่าต้องบอกว่า เริ่มเห็นแปลกๆว่าบ้านปูมันต้องมีแบบ something หรือเปล่าถึงเกิดการ short covering ซื้อคืนถึง34ล้านหุ้นนะครับวันนี้เลยชวนพี่ปุ๊เข้ามาคุยกันว่าเฮ้ยบ้านปูอาจจะเป็นจุด bottom อาจจะเป็นโอกาสในการซื้อแล้วมีเรื่องอะไรรออยู่ผลประกอบการเป็นยังไงวันนี้ชวนพี่ปุ๊มาคุยกันพี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
พี่ปุ๊เชิญเลยครับ
ครับ ก็สำหรับบ้านปูนะครับคือในแง่ของโอเค short covering ตัวนี้เนี่ยมันก็ การ short เนี่ยทำให้ราคาหุ้นบ้านปูเนี่ยต่ำกว่า fundamental ค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งราคาตาม fundamental ของเราเนี่ยนะครับtarget price เราเนี่ยมี conglomerate discount 10%เนี่ยอยู่ที่ 5.8 นะครับถ้าไม่มีก็อยู่ 6 บาทกว่า นะครับ ผมก็เลยจะลองมา simulate ให้ดู นะครับว่า
อืม
ถ้าในกรณีที่เราเอาราคาหุ้นของ asset หลักๆของบ้านปูเนี่ยมาดู นะครับราคาหุ้นตามพื้นฐานของบ้านปูเนี่ยควรอยู่เท่าไหร่ นะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจถ่านเนี่ยเราเอา
อืม
ITMG มาดูเลย ราคา ITMG เนี่ยที่ปิดเมื่อวานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ25อินโดนีเซียรูเปีย นะครับ25.65 นะครับถ้าตีมาเป็น Market Cap เนี่ยนะครับแล้วก็คูณ FX rate เนี่ย ที่ convert จากอินโดนีเซียมาเป็นบาทเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 64,000 ล้านบาท นะครับ
อืม
อันนี้บริษัทเนี้ยเป็น cash company เลยนะครับไม่ได้มีหนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับบ้านปูถือตรงเนี้ยอยู่ 65% เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
value ตรงเนี้ยต่อบ้านปูเนี่ย 42,000 นะครับ
อืม
จำนวนหุ้นของบ้านปูเนี่ยหมื่นล้านหุ้นเอากลมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเฉพาะ
10,000 ก็4 บาท
ITMG เนี่ย4บาท
อืม
ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือบ้านปูพาวเวอร์เอาที่เห็นแบบชัดๆเลยนะราคาปิดเมื่อวาน 12.7 นะครับ Market Cap 39,000นะครับบ้านปูถืออยู่ประมาณ 78% นะครับก็คือประมาณ 31,000 ล้านนะครับตรงเนี้ยก็อีก3บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวเนี้ย7บาทแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าโอเคอ่ะมันมีหนี้อยู่ตรงกลางประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์
อืม อืม
ซึ่งเป็น corporate loan นะครับ
อืม
ที่บ้านปูกู้มาซื้อมาลงทุนแล้วถามว่าไอ้หนี้ก้อนเนี้ยมันจะถูก offset ด้วยอะไรมันเราตีธุรกิจแก๊สแล้วกันที่เขาเพิ่งไปซื้อมาไปลงทุนมาเนี่ยซื้อไป 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับธุรกิจแก๊สเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยจำได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขามีการขาย asset ออกไป2ตัวก็คือ Chaffee Corner นะครับแล้วก็ Chelsea ขายไปเนี่ยนะครับประมาณ150ล้านเหรียญอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับขายไปที่
อา 4,000 กว่าล้าน
0.7 เหรียญต่อP1 Reserve
อืม
นะครับอันนี้คือราคาจริงเลยราคาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับบ้านปูตอนนี้มีเหลือมี Reserve เหลือ Gas Reserve เหลือเนี่ยในแหล่งอื่นๆที่เขาถืออยู่เนี่ยประมาณ 5,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตนะครับเราเอา 5,000 ล้านเนี่ยคูณ 0.7 เมื่อกี้นะครับมันออกมาอยู่ที่ 3,500 ล้านเหรียญลบหนี้
แต่มีหนี้500 <coughs> อืม
500เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือ 3,000 ล้านเหรียญตรงกับไอ้ corporate loan เมื่อกี้พอดีเลย
อ๋อ square
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดตรงนี้ทิ้งออกไปเลยนะไอ้บ้านปูเนี่ย
อืม
ITMG กับบ้านปู Power 2ตัวรวมกันนี่ก็7บาทแล้ว
อาเข้าใจ
นะครับแล้วราคาหุ้นวันนี้เนี่ยอยู่5บาทต้นๆ
อืม 5บาทอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน under value ค่อนข้างเยอะแต่มัน under value มาเกิดมาจากในเรื่องของการถูก
อืม
short นะครับ
อืม
คราวนี้โอเคเรื่อง short พอมันโดน short ทำให้เกิดต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าในอนาคตมันจะcover
อืม
short กันนะครับ
อืม
โอเคอันนั้นก็คือ part ของ valuation แล้ว part ของ fundamental ล่ะก็โดยปกติแล้วธุรกิจถ่านเนี่ยนะครับไตรมาส2ไตรมาส3คือ high season ของถ่านนะครับก็คือ volume มันจะเยอะขึ้นค่อยๆทยอยเยอะขึ้นไตรมาส1คือ bottom นะครับ
อืม
แล้วไตรมาส4คือหน้าฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาถ่านเริ่มนิ่งนะครับแล้วก็ volume จะปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น earning ของธุรกิจถ่านจะดีขึ้นในช่วงไตรมาส2ไตรมาส3แก๊สนะครับราคาแก๊สในไตรมาส1เนี่ยลงไปต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย 2.1 2.2 นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ 2.4 EIA forecast นะครับว่าครึ่งปีหลังจะอยู่ที่
อืม
2.9 แล้วปีหน้าจะอยู่ที่ 3.5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
ธุรกิจไฟฟ้าเราก็รู้อยู่แล้วนิ่งๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ย earning ของใน short term เนี่ย earning ของบ้านปูมัน bottom ไปแล้วในไตรมาสแรก นะครับ
อืม
แล้วไตรมาส2ไตรมาส3อย่างน้อยมันควรจะดีขึ้นจากธุรกิจถ่านและธุรกิจแก๊ส
โอเคครับกล่าวโดยสรุปนะครับวันนี้นะครับเราก็แนะนำหุ้น2ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว
นะครับ
Delta นะครับผมคิดว่าเป็น proxy play ของชิปนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในไตรมาส2นะครับทางน้องทันเขาเพิ่งทำตัว preview ออกมานะครับก็ถือว่าเติบโตนะครับในกรอบนะครับบริเวณประมาณสัก 4,900 ล้านบาทนะครับบวกมาประมาณ 11% year on year 30% Q on Q แต่ผมว่านี่ยังเป็นจุดธรรมดาธรรมดาอยู่เพราะอย่างที่เราบอกไปคือ Q2 อิเล็กทรอนิกส์อย่าเพิ่งไปหวังมากมาหวัง Q3 ซึ่งถ้าเราดูทรงจาก Q3 นะครับผมเห็น รายได้ของธุรกรรมที่เป็นคน supply chip นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของบริษัท Magnificent Seven ที่มีการมาจ้างออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นธีมเทรนของเขาที่จะเป็นการ re-export ก่อนที่ทรัมป์จะมานะครับเรื่องของกลัว tariff นะครับโดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นสินค้าหลักที่มันจะเป็นเป้าหมายของการโดนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไตรมาส 3 มีโอกาสสูงที่ทาง sector จะยกระดับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไตรมาส 3 เดลต้ามีโอกาสที่จะแบบ 5,500 บวกๆนะครับบางคนทำไว้ 4,900 มา 5,000 แต่ผมว่าไม่ใช่ 5,000 มันน่าจะเป็น 5,500 หรือถ้าเป็นแบบ best case จริงๆ บางทีคนอาจจะมองถึงเลข 6,000 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าอยู่กับ Delta ไว้ก่อนเป็น theme play ในฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์ในฝั่งของตัวส่งออกในฝั่งของตัวเทรนด์ของ AI นะครับเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาหุ้นยกกันแผงเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Delta น่าจะเป็นหุ้นที่เป็น proxy play ที่เราแนะนำกันมาแล้วก็ทันก็อัปเกรดขึ้นมา target price อยู่ 95 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับนั่นก็คือในฝั่งของตัวบ้านปูนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาโดนตำหนิเยอะโดน short เยอะก็เห็นภาพนะครับโดน short เยอะขนาดไหนแต่ตอนนี้เริ่มมีแรง short covering คืนนะพอเวลา short covering คืนปุ๊บคนจะถามว่าเฮ้ยทำไมอยู่บ้านปูมา short covering คืนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาพี่ปูกับผมเราได้โอกาสเข้าไปคุยกับทางผู้บริหารก็ได้มีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาแชร์กันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาหลายๆอย่างมาโปะรวมกันแต่ว่าเรายังทำ target price อยู่ที่ 5.80 บาทก่อนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือ conglomerate มี discount นะครับแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็น pair นะครับถ้าเขามีความชัดเจนของเรื่องของ BKV ถ้างบการเงินไตรมาส 2เขาโอเคขึ้นมานะครับก็แนวรับและโทษนะครับแนวต้านแรกนะครับของรอบนี้คืออยู่ที่เส้นกดนะครับ75 วันอยู่ที่ประมาณ 5.40 บาทนะครับ 5.40 บาทนะครับก็คือ 5.40 บาทนะครับ 5.80 บาทแล้วก็อีกทีนึงคือ 6.40 บาทเลย นะแต่ว่าตอนนี้เรามองไว้ที่ประมาณสัก 5.40 บาทถึง5 บาท 5.80 บาทก่อนนะครับก็เลยเป็นเลือกเป็นหุ้นแนะนำ2ตัวของเราในวันนี้ของฝั่งของตัว KS Forward